นี่จะเป็นรถรับส่งนะคะ รถรับส่งพนักงาน นี่ค่ะมาเดินตลาดเช้าๆ อันนี้ จะเป็นทางเข้าข้างในศิริราชอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า เขาเรียกเขาเรียกประตูผีอ่ะ เข้ามาแล้วหนึ่งท่าน สวัสดียามเช้าจ้า นี่ค่ะมาเดินไปทำงาน ถ้ามาเช้าๆก็จะไม่ค่อยมีรถ รถไม่ค่อยติด อันนี้เขาจะรดน้ำต้นไม้ ในทางเดินก็จะน่ากลัวลื่น แม่พาข้ามถนนดีกว่า ตอนเช้าเจ็ดโมงอ่ะเจ็ดโมงกว่าเนี่ย ต้นเจ็ดโมงเนี่ยเยอะค่ะรถติดทีนี้ ก็จะมีรถพยาบาล มารับส่งพยาบาลตรงโน้นนะคะ พยาบาลเดินกันเต็มเลยแหละตอนประมาณก่อนเจ็ดโมงอ่ะเขาเข้าเวรกันเจ็ดโมง เข้ามาชมแล้วหนึ่งท่านกดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะ ระหว่างมาทำงานทำเวลาชั่วโมงนิดนึงอาหายไปแล้ว หรือจะเป็นท่านพี่ อันนี้จะเป็นหน้าโรงพยาบาลอ่าข้างๆโรงพยาบาล ตอนนั้นลุงเหิมมารับ บอกว่าให้หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลก็อยู่ที่ป้ายป้ายหน้าโรงพยาบาล ก็บอกว่าต้องเป็นข้างๆโรงพยาบาลไม่ใช่หน้าโรงพยาบาล ป้าก็ไปถามเด็ก เด็กก็บอกว่าอ้าวลุงก็พูดถูกแล้วแหละ มันเป็นข้างโรงพยาบาลนะป้าถ้าหน้าโรงพยาบาลมันก็จะมีป้ายชื่อโรงพยาบาลเนาะ ทางเข้าทางเดียว ก็ห้าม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  จุดคัดกรองตรงนี้จะเป็นจุดคัดกรอง นี่จะเป็นพี่ยามนั่งประจำน่าจะเข้าห้องน้ำ
ลิฟต์กำลังขึ้น
เนี่ยค่ะภายในลิฟต์ในลิฟต์เขาก็จะห้ามพูดนะคะเนี่ย ยืนก็จะยืนประมาณนี้ค่ะ ใครกลางวันหันหน้าเข้าฝาห้ามพูดห้ามคุยกัน ออกมาเลยชั้นหก